คืนวันฝนพรำ ผมติดอยู่ที่ศาลาริมทางเปลี่ยวๆ ไม่มีรถสักคัน นาฬิกาบอกเที่ยงคืนพอดี ทันใดนั้นมีหญิงสาวผมยาวชุดขาวเดินเข้ามานั่งข้างๆ เธอเปียกปอน น้ำหยดจากปลายผมลงพื้น ติ๋ง ติ๋ง ผมพยายามหันไปยิ้มทัก มานั่งรอรถหรอครับ แต่เธอไม่ตอบ ก้มหน้าอยู่นาน จนผมเริ่มขนลุก รีบก้มมองที่มือเธอ ซีดขาวเหมือนคนไร้เลือด ผมรวบรวมความกล้า เงยหน้าขึ้นไปดู เธอเงยหน้ากลับมาช้าๆ เบ้าตากลวงโบ มีแต่โพรงดำสนิท น้ำไหลออกมาเป็นสีแดงคล้ำ ริมฝีปากยิ้มกว้าง ฉีกจนถึงแก้ม เสียงหัวเราะเบาๆ ก้องกังวาน <laughs> ผมสะดุ้งลุกวิ่งสุดแรง แต่หันกลับไป ศาลานั้นว่างเปล่า เหลือแค่ป้ายหินเก่าๆ เขียนว่าที่พักศพชั่วคราวตั้งอยู่แทนศาลา